Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat.
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ ประกอบรถคันนี้ดัดแปลงเป็นรถจักรยานไฟฟ้าใช้งานมาหนึ่งเดือน พบทั้งข้อบกพร่องข้อดีข้อเสียอยู่บ้างนะครับวันนี้ก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับโครงการที่ผมได้พูดทิ้งท้ายจากคลิปนั้นว่า ผมจะนำเอาความรู้ความเข้าใจเรื่องของการแปลงรถจักรยานเนี่ยให้เป็นรถไฟฟ้านำไปใช้เป็น ความรู้พื้นฐานในการแปลงรถมอเตอร์ไซค์ของผมให้กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เมื่อบวกลบคูณหารค่าใช้จ่ายกับความยุ่งยากแล้วผมยังจะทำต่อไปหรือไม่หรือว่าจะหยุดทุกอย่างแค่นี้คำตอบอยู่ในวิดีโอนี้ครับ
Ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hey!
สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกที่เกี่ยวกับการดัดแปลงรถจักรยานของผมผมขอให้ข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆพอ สังเขปนะครับก็คือผมซื้อมอเตอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับมาพร้อมกับคันเร่งแล้วก็ สายไฟกล่องควบคุมราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับเมื่อรวมราคาแบตเตอรี่อีกก้อนละสี่ร้อยห้าสิบ บาทคือถ้าบวกค่าส่งก็กลายเป็นห้าร้อยเนี่ย ก็จะกลายเป็น สองพัน กว่าบาทนิดๆนะครับส่วน อย่างอื่นอุปกรณ์เสริมอะไรต่างๆผมทำขึ้นมาเองเพราะฉะนั้น ต้นทุนจริงๆก็ไม่เกิน สองพันห้าร้อย ก็จะได้จักรยาน ไฟฟ้าที่ วิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงและก็ชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะวิ่งไปได้ประมาณสักสิบกิโลเมตรนะครับจากนั้นถ้าจะไปต่อก็ปั่นเพราะว่าผมทำเป็นสองระบบจะปั่นด้วยเท้าก็ได้หรือจะใช้ไฟฟ้าก็ได้ครับ แต่หลังจากที่ได้ใช้งานมาหนึ่งเดือนก็พบข้อบกพร่องหรือว่าจุดอ่อนจุดด้อยที่ต้องมาทำคลิปนี้เพื่อเล่าสู่กันฟังนะครับเผื่อว่าท่านได้ดูคลิปนั้นเนี่ยจะได้หาวิธีแก้ไขป้องกันเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมได้เห็นหลักฐานนะครับนี่คือไฟท้ายที่อยู่ด้านหลังมันกระเด็นออกมาเพราะว่ารถจักรยานคันนี้ล้มและก็ล้มบ่อยผมขี่เอง ตอนขี่นะไม่ไม่ล้มนะครับแต่ว่าตอนจอดหรือว่าตอนกำลังจะเอาออกไปเนี่ยก็จะล้มสาเหตุก็คือมาจากมอเตอร์ตัวนี้ที่เยื้องออกมา จากด้านข้างของตัวรถทำให้น้ำหนัก มันไม่อยู่ในแนวจุดศูนย์ถ่วงนะครับแล้วถ้าเราตั้งขาตั้งไม่ดี พื้นไม่เรียบนะครับ เวลาเราไปสะกิดนิดเดียวก็จะล้มแล้วนะครับเนี่ยมันล้มง่าย เวลาล้มตัวบันไดนี่นะครับ มันจะไปกระแทกกับพื้น แล้วก็เหล็กตัวนี้งอไปชนกับฝั่งนี้นะครับ นี่เบียด แล้วก็ตอนนี้ผมเอาค้อนตีออกมาแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าดูตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเหมือนมีรอยกระแทกนะครับ แต่ว่ามอเตอร์ยังอยู่ในสภาพดียังไม่ร้าวนะครับ ตัวแบตเตอรี่อยู่ด้านบนอยู่สูงเกินไป แล้วพอเราตั้งขาตั้ง บนพื้นถนนที่ไม่เรียบเนี่ย มันก็ยิ่งส่งผลให้ล้มได้ง่ายนะครับ วิธีแก้ของผมเนี่ย ผมกำลังจะย้ายตัวแบตเตอรี่เอามาไว้ด้านข้าง เพื่อสร้างความสมดุลระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ ข้อต่อมาก็คือเรื่องโซ่ โซ่หลุด ประมาณสักสองครั้ง แล้วก็ โซ่หย่อน หย่อนเกือบทุกวันนะครับ เพราะว่า วิธีการออกแบบเนี่ยก็คือเขาใช้น็อตเนี่ยมันหนีบ หนีบเอาไว้นะครับ ด้านล่างก็หนีบ ตรงนี้ก็จะมีร่องสล็อต แรงดึงของมอเตอร์เนี่ยมีมาก โดยเฉพาะช่วงออกตัว พอเรา ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวร่องสล็อตตรงนี้นะครับ มันจะขยับได้ ไอตัวเพจเนี่ยขยับได้ ก็ผมแก้ปัญหานะครับ โดยการ เจาะรูตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่เกลียวปล่อยไปหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ ไม่หลุดอีกเลยนะครับ โซ่ไม่หย่อนไม่หลุดอีกเลย ก็ ใช้ได้ ตลอดมานะครับ ข้อต่อมาก็คือเกี่ยวกับตอนที่เราปั่น เราเห็นว่าแบตเตอรี่เริ่มอ่อนเนี่ย เราก็จะปั่นช่วย แต่ ตอนที่ปั่นนะครับ ถ้าเราไม่ ชินหรือว่ากะไม่ดีเนี่ย เราวางเท้าไปที่กึ่งกลางของบันไดเนี่ย ส้นเท้าก็จะมาชนกับ ตัวมอเตอร์นะครับ ก็ทำให้ มันเสียจังหวะแล้วก็รู้สึกว่า รำคาญ แต่ถ้าเรา คุ้นเคยก็คือเราเลื่อนเท้าเนี่ยแทนที่จะวางกึ่งกลางของบันไดเนี่ยเลื่อนมาด้านหน้านิดหนึ่งนะครับ มันก็จะไม่เกิดไม่เกิดปัญหานะครับ ก็สามารถปั่นได้ปกติ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยปั่นนะครับ ไว้ปั่นตอนที่แบตมันอ่อนใกล้ๆจะหมด มันเป็นข้อบกพร่องที่ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ ถ้าเรารู้เราเข้าใจเราก็ สามารถที่จะใช้จักรยานคันนี้ได้อย่างมีความสุขนะครับ บอกตรงๆว่า สมาชิกที่บ้านผมทุกคนชอบจักรยานคันนี้มาก เมื่อก่อนเวลาเขาเดินไปบ้านคุณยายที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ประมาณสักร้อยหรือสองร้อยเมตรเนี่ย ตอนนี้เขาไม่เดินแล้ว เขาจะมาถามว่าพ่อชาร์จไฟจักรยานแล้วยัง เพราะว่าเขาต้องไปทุกวัน ไปเอามะนาวมั่ง บางทีก็ไปเอาน้ำพริก หรือว่าเอาของไปให้ จักรยานคันนี้ก็สร้างความสุขให้ผมมาก เวลาผมขี่ผมปั่นเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าลงทุนไปเท่าไหร่และได้ระยะทางอะไร แต่ว่ามันมีความสุขอะ บางอย่างนี่เราไม่ได้วัดกันที่คณิตศาสตร์บวกลบคูณหารอันไหนได้กำไรขาดทุน แต่ว่ามันวัดกันที่หัวใจความรู้สึกว่าถ้าคุณ happy เงินแค่นี้คุณจ่ายไปเนี่ย ก็ทำ ผมก็เลยจะเพิ่มระดับความสุขของผมให้สูงขึ้นไปอีก โดยการจะแปลงรถมอเตอร์ไซค์ของผมให้กลายเป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ และนี่คืออุปกรณ์ที่ผมได้สั่งซื้อมา ตัวนี้เราเรียกว่า Hub motor ก็คือเป็นมอเตอร์ที่อยู่ในล้อ ล้อเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นล้อยาง จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เมื่อใส่ล้อนะครับ นี่ ก็จะลดขั้นตอนในการติดตั้งมอเตอร์ เพราะว่ามอเตอร์มันอยู่ในล้ออยู่แล้วนะครับ เพียงแค่ไปยึดกับ swing arm แล้วก็เดินสาย control นะครับ ก็จะได้ แต่ว่าของผมเนี่ยมันไม่เข้ากับตัว swing arm ของของตัวรถนะครับ ก็เลยจะต้องมีการ ดัดแปลง พอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทดลองดูนะครับว่ามอเตอร์หมุนหรือเปล่านะครับ นี่คือกล่อง control แต่ ไม่ง่ายเลยนะครับ เพราะว่าสายเยอะมาก ผมต่อไฟ สี่สิบแปด โวลต์เข้าไปแล้วนะครับ เข้าไปจุด ของสาย control แล้วก็ติดตั้ง ล้อ hub บนขาเก้าอี้ล็อกเรียบร้อยนะครับ ไม่ให้มันดิ้นนะครับ ทีนี้ผมจะลอง test โดยการหมุนคันเร่งนี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม ใส่สายหลุด คือผมทำไว้ชั่วคราวใช้หนีบ ผูกพันเอาไว้นะครับ ไม่ได้บัดกรีหรือทำอะไรนะอ๋อ สายเส้นนี้หลุด ลองดูอีกที หมุนนะครับ หมุน ไม่ไป โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับ ผมว่ามันต้องมีเส้นใดเส้นหนึ่งหลุด สายเส้นนี้หลุด สายแบตเตอรี่หลุด อุ้ย ช็อต เดี๋ยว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  อุ้ย โอ้ย ตกใจเลยต่อสายผิดนี่นี่ผู้ชมเดี๋ยวผมหมุนให้ดู นี่อ่ามันจะใช้ได้ ดีหรือเปล่าไม่รู้ แต่ตอนนี้มันหมุนแล้วฮะแล้วก็หมุนได้ตามที่ผมต้องการด้วยเนี่ย มันมีเกียร์ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าเส้นไหนคือเกียร์ เดี๋ยวลองลองลองเสียบดูสิ โอ้ โอ้นี่เกียร์เกียร์สาม อุ้ย เกียร์ เกียร์สอง แล้วก็เกียร์หนึ่ง อ่าเกียร์ใช้งานได้ มอเตอร์หมุน คันเร่งทำงานนะครับ อย่างอื่น เดี๋ยวค่อยไปไล่กันว่าเส้นไหนคืออะไรนะครับแต่ตอนนี้ ผมขอขอใช้เวลาแห่งความสุข สักครู่นะครับโอ้มีความสุขมากมีความสุขมาก ผมจะเอาลิงก์ของร้านที่ผมสั่งซื้อมานะครับตัวนี้ ห้าพันสองร้อย บาท จะเอามาแปะไว้ในช่องรายละเอียดของวิดีโอแล้วก็แต่ว่าเอาร้านอื่นหลายๆร้านด้วยเพราะว่า บ่อยครั้งที่ท่านผู้ชมบอกว่าร้านที่ผมซื้อมานะของหมดแล้วมีร้านอื่นที่ราคาใกล้เคียงไหมผมก็ต้องมาหาให้ใหม่ตอนนี้ผมจะหาไว้ทุกๆร้านเพราะว่าราคาไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับคันเร่งมือบิดเนี่ยที่ผมใช้ก็เป็น ของจักรยานนะครับเป็นรุ่นเดียวคือมันใช้ด้วยกันได้เราใช้ความรู้พื้นฐานความรู้จากที่เราเรียนรู้ในการแปลงรถจักรยานมาใช้ในการแปลงมอเตอร์ไซค์ได้นะครับเพราะว่าลักษณะการทำงานของ กล่อง control นั้น หลักการเดียวกันนะครับ ส่วน ที่ว่าลงทุนไปเท่าไหร่มันจะคุ้มไหมประหยัดกี่บาทเทียบกับน้ำมันเนี่ยอันนี้ไม่ได้คิดเลยนะครับผมไม่ได้คิดมุมนั้นเลยเพราะว่า อาบอกตรงๆว่าผม รู้สึกมีความสุขตอนที่ผม ปั่นหรือว่าตอนที่ผมขี่จักรยานที่ใช้ ไฟฟ้า และผมก็คิดไปว่าถ้าผมขี่มอเตอร์ไซค์ที่ใช้ไฟฟ้าและผมดัดแปลงด้วยมือเองเนี่ยมันคงจะมีความสุขมากกว่าหลายเท่าตัวนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับตอนนี้ก็หมดไปแล้ว ห้าพัน บาทเดี๋ยวแบตเตอรี่ก็อีกประมาณ สามพัน แบตเตอรี่ต้องใช้ประมาณหกก้อนนะครับหกก้อนก็ สามพัน บาทก็ แปดพัน รวมสายไฟอุปกรณ์ต่างๆก็ตีว่า หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งหมื่น บาทแล้วได้แบบนี้มานะครับก็คงจะ คุ้มเพราะว่าคุ้มในเรื่องของความสุขความพอใจแล้วก็เดี๋ยวก็ลูกๆก็เอาไปใช้นะครับขี่ไปเซเว่นขี่ไปปากซอยก็ ถือว่า ผมพอใจนะครับคือ ตอนนี้ก็ขอเวลาผมได้ศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ นำไปติดตั้งที่รถนะครับและผมจะบันทึก คลิปไว้ทุกขั้นตอนจากนั้นก็จะตัดต่อแล้วก็อัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ มาเล่นต่อเล่นต่อ นี่นี่วันนี้เล่นได้ทั้งวันนะครับเนี่ย สุดยอดสุดยอดโอ้เสียงนิ่มมากมันเป็นมอเตอร์ brushless โอเคพอก่อนเดี๋ยวไฟช็อต อย่าลืมติดตาม SomchaiDIY ให้ครบทุกช่องทางนะครับ